เอาละเด็กผีคืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงสุดสัปดาห์กลับมาลงสนามกันอีกครั้ง ทัพปีศาจแดง manchesterunited ของพวกเราต้องออกไปเยือนสนามซิตี้กราวด์ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ แมนยูเนี่ยอยู่อันดับที่ หก ของตารางคะแนน ส่วนฟอเรสต์อยู่อันดับที่ สิบแปด โซนลุ้นหนีตกชั้นกันเลยทีเดียว เขาเพิ่งเปลี่ยนโค้ชเขาเพิ่งกลับมาชนะ ความมั่นใจเขามีความมุ่งมั่นเขาได้ เพราะฉะนั้นคืนนี้งานยากงานหยาบ ซึ่ง สาม นัดล่าสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกเนี่ย แมนยูยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้รวดเลย โอ้โห ในบ้านเขาเนี่ยเคยแพ้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เคยแพ้ สองหนึ่ง ส่วนในโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยเราก็แพ้เขา สอง ประตูต่อสาม โอ้โห นี่ถือว่าเป็นทีมตัวแสบของแมนยูอีกเช่นกันชนะแมนยูมา สาม นัดรวดเหรอ คุ้นๆ เหมือนไบรตัน แต่ถึงอย่างนั้นในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทัพปีศาจแดง manchesterunited ของพวกเราก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมชนะ สาม นัดรวดติดต่อกัน ชนะซันเดอร์แลนด์ ชนะลิเวอร์พูล และชนะไบรตัน ตอนนี้ต้องบอกว่าความมั่นใจของนักเตะในทีมเนี่ยมาเต็ม ฟอร์มการเล่นในสนามก็ดูดีใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนรูเบนอโมริมเองก็คลายความกดดันไปได้เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าจะชนะนัดต่อไปอีกสักนัดเป็น สี่ นัดรวดเนี่ยมันก็มีโอกาสนะ และสิ่งหนึ่งที่ Nottingham Forest ทำพลาดเหมือนลิเวอร์พูลเหมือนไบรตันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แมนยูชนะเกมนี้ก็ได้ มันคืออะไร ไปดู คือว่าก่อนเกมแดงเดือดที่ผ่านมาเนี่ยทางแอดมินเพจของ Liverpool เอฟ ซี เนี่ยเขาก็ลงภาพบรรยากาศที่เคยชนะแมนยูในแอนฟิลด์แถมลงคลิปวิดีโอที่เคยชนะแมนยูในแอนฟิลด์อีกด้วย แต่สรุปสุดท้ายพอได้ลงเตะได้ลงสนามกันจริงๆ ผิดคาดแมนยูบุกไปชนะถึงแอนฟิลด์ได้ซะอย่างนั้น ซึ่งทางแอดมินเพจของไบรตันเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะ มีทั้งลงว่าไบรตันเนี่ยเคยชนะแมนยูในโอลด์แทฟฟอร์ดมาปีไหนบ้างสกอร์เท่าไหร่ มีการลงคลิปวิดีโอที่ไบรตันไปชนะแมนยูถึงโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยรวมไปถึงลงภาพโมเมนต์การดีใจในการยิงประตูที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกต่างหาก สรุปสุดท้ายโดนไป สี่สอง ซึ่งทางแอดมินเพจของ Nottingham Forest เนี่ยเหมือนจะยังไม่รู้เรื่องนี้นะ พี่แกก็จัดการลงคลิปวิดีโอนัดล่าสุดที่แมนยูไปเยือนซิตี้กราวด์แล้วแพ้ฟอเรสต์ไป สอง ประตูต่อหนึ่งทันที นี่ลงข่มขวัญลงขู่ไว้ก่อนเลย ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าสองแอดมินสองทีมล่าสุดที่เจอแมนยูแล้วลงแบบนี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคืนนี้รู้เรื่องบอกเลย ลงแบบนี้เนี่ยมีนัยยะ เดี๋ยวเด้อ อย่าไปคิดมากครับบอสเจ๋ง อะไรดีจัดลงสนามให้หมด นัดล่าสุดเจอไบรตันเนี่ย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยดีดี เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องเปลี่ยน ปรับได้เล็กๆน้อยๆ แต่อย่าให้เสียเชฟ อย่าให้เสียโมเมนตัมที่ทำได้ดีเอาไว้ สาม นัดล่าสุด เนี่ยช่วงเนี้ย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดใหญ่ของเราเนี่ยมันต้องแบบนี้เลย นะลัมเมนหลังสามนี่เป็นชอเดลิกโยโล มีดาโลเป็นวิงแบ็กซ้าย มีอามัดเป็นวิงแบ็กขวา ตรงกลางเนี่ยเป็นบรูโน่คาเซมิโร่ แดนบนเนี่ยมาเทอุสคุนย่า แพทริกเอมเบลโม เบนจามินเชสโกเนี่ยแค่นี้จัดลงไปเลยครับบอส ไม่ต้องคิดมาก และนี่ก็คือทฤษฎีสมคบคิดของเด็กผีในช่วงนี้นะ แอดมินเพจไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลไบรตันโพสต์ปุ๊บโดนปั๊บ เดี๋ยวมาดูกันว่าแอดมินเพจของฟอเรสต์จะโดนหรือเปล่า สี่ทุ่มตรงคืนนี้นะ แมนยูออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ เราจะชนะ สี่ นัดรวดได้หรือไม่ เราจะสะดุดเสมอหรือว่าถึงขั้นแพ้หรือเปล่า ก็ต้องมาลุ้นกัน หวังว่าไอ้ทฤษฎีที่เด็กผีคิดๆกันในช่วงนี้มันจะได้ผล